ลงข้างหน้า มันเอารีบขึ้นมา
Help!
ไป
Marked a location.
ไป ขึ้นไปเฮาขึ้นไป
เข้ามา
ไปอ้วนอ้วนอ้วนมันมาแล้ว สวย สามันสามันก่อนสามันเลยสามัน สวยไป
Awesome.
เดี๋ยวมีสิทธิ์เกิดนี่ เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่นี่นี่
นี่ โอเค ใจเย็นใจเย็น เรามันโหดอยู่แล้ว
Thank you.
ตัวนี้อยู่ไหน เนี่ย
กูไม่ยอมนะคะมาย่านกูนี่ ลงมาแล้วนี้ปะ
M4 อยู่นี่จ้ะ
ได้ละ เอาปืนก่อนแป๊บนึง
เอ๊ะระเบิด ระเบิด
ไปลง
นี่ ไป
เบิ่งก้มไปเลยเด้อ เอ้ยมันเหลือสองตัวได้อียู่นี่เนี่ย
ม ตัวมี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 ตัว
แม่งกูเปิด ยามนะ
Watch out!
เปิดเลยเปิดเลย มันขึ้นไปถึง
มันโดด โดดวะ
แมน
โอ้ยเพิ่งหัวนี่วะ บอกพี่กัดกูถึงไปซวย อย่าลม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 ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาก่อนปั๊มยาตอนนี้ ปั๊มยาตอนนี้อย่าสู้วงอย่าสู้วงอย่าสู้วง
โอเคโอเคโอเค
ขอร้องอย่าสู้วง
มีตัวมาอีก
เออเดี๋ยวไปซอย ก็ต้องไปซอย แม่งไม่ต้องกูอีกวัน แม่งก็หายเดี๋ยววันนี้ โอ้ยซุปเปอร์เสือกมาเอาตายซุปเปอร์
เนี่ย
มีอีกบ่มึง
Awesome.
เธอ
ได้ยินเสียงอยู่
มันจะเอาย่านให้
มันอยู่ไสล่ะ
เป็นเชิง ไปเขาพร้อมกัน
อยู่ตาราง อยู่ตารางอยู่ตาราง
ย่านมันเอาย่านกูเนี่ยมันจะเอาย่าน บ่ได้หรอกค่ะมันกูรักษาเท่าชีวิตได้อยู่ มาเท่านี้
คนละตัว
อีกตัวหนึ่งตัวเนี้ย
ตัวนึง
เอ้ยมันอยู่หนูตัวเนี้ยมันอยู่หนูมันอยู่หนู
เนี่ย อยู่ข้างบน
เบิดมา
สวย
เอ้ามันเลยเอามันเลยสองตัวมันได้ไง <laughs>
ไป เฮ้ยยัง
เหี้ยละกูบาดนะ
เห็น
ปั๊มยาไว้เด้อ อ้วนบ้านนี้ปะบ่สู่วงล่ะ
เอาหุ่นมา
เพื่อนนั้นมันขึ้นหุ่นมันต้องออกไปเลย เดี๋ยวมาจังเด้
เออ เธอละคือนานหอดที่หุ่นก็ได้
มาเอาของไหม
ใช่ละเธอ ไปเลย
มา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 
บู
ตัวมันสิออก ไปได้ป่ะเนี่ย
ไป เลย
รอก่อน
สวย ไปก็เด้อบัก HUM แหลง ไปก็เด้อบัก HUM แหลง บ่ได้กินอ้ายดอก HUM มีสแตนอิน ปั๊มยาครับ เฮ้ ยาพันนี้มันดีจริงๆ เอาข้าวเขียว สวย
เฮ้ยมันขยับบ่ได้ดิตอนนี้ มีคนที่ท่าบ้านชุบปะเดี๋ยวมันปะ
เมียนไป
น่ะเนี่ย ไม่รู้จัก
ปั๊ม
มันเริ่มหัวก็เลยครับ อู้ นี่เลยไม่บ้านเลย
โอ้ยกันเฮียน
บ้านในบ้านในบ้าน
กันแขน
ในบ้านหลังเหลืองนี่ดิ
เดี๋ยว
เห็นละเอาเนี่ย
เหยียบเอวมัน
เหยียบหญ้าสิได้เฮ้ย
สวยไป
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยบ่มีคนวะ
โอ้ อวยดิอวยใช่
อืม
โอ้ยิงมือถือ
เอา
เดี๋ยวเก็บลูกปืนก่อน
เอา ว่า คน อ้วนมากคนเยอะระวัง
ยิงเลยยิงเลย ขามเลย
ระวังด้วยคนอยู่บ้านเขียวเยอะเลย สวยแล้วแม่หุ้นกูจะแตก เรื่องหุ่นกูจะแตก
ล็อกหนึ่ง
บักฆ่านั่นขี้แพ็กเจ็บ
ตายเบิด เก็บของเก็บของก่อน <laughs>
โอ้ยหุ่นสิแตกแล้ว
เหนื่อย ปั๊มยา ได้อะไรมาบ้างครับตอนนี้ เอา ใช่เหรอกล้อง เสียเสย
มาเถอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเอาไป
หุ่นสิแตกแล้วเด้
มันสมบ่ได้บ่หุ่นวะ แอร์ดรอป คนน่ะเนี่ย
Our vehicle is smoking.
เนี่ยแตก แตก เอ้ยข้างถิ่นเจ้าของ
นี่ เอา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วใช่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  เฮ้ย
โย
เฮ้ยยิงมัน
โย เอาชนะซ้ำ
อุ้ยปล่อยมันไว้สิเก็บมันขึ้นมา
เออได้ยินเสียงขอแขกขอแขก เฮ้ย อยากตาย
We're the best.
บ่เคยเล่นน่ะเธอต้องเบิ่งชื่อมันนำแน่ชื่อมันสิขึ้นอันเหลืองๆ หันมาพี่
ไม่รู้ไม่เพิ่งเคยเล่น
หันมาพี่
อย่า
เอาเทียมกูหาย
เอาดากมากำดูเอาดากมากำดู
บ่ล่ะมันต้องโยนต่ำ มันโยนต่ำบ่ได้เด้
เอา
Victory belongs to us.
โอ้ เสร็จสิ้นภารกิจกันไป มาเรียเทียดเทียด